สายน้ำอุบลราชธานีครับทุ่งศรีเมือง หรือว่าหน้าศาลหลักเมืองอุบลราชธานีครับ 12-15 เม.ย.นี้ครับพบกัน ที่ถนนสายน้ำอุบลราชธานีน้ำใสสะอาดนะครับ ดูน้ำที่อยู่ถนนเนี่ย สะอาดนะครับ ผ่านการกรองมาอย่างเรียบร้อย ตอนวันนี้วันที่ 12 เวลา 13 นาฬิกาก็มีคนมาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็มาคลายร้อนกันครับ ที่ถนนสายน้ำอุบลราชธานี ถนนสายน้ำอุบลราชธานีเทศบาลนครอุบลนะครับจัดให้นะครับ เปิดเต็มระบบครับเปิดเต็มระบบวันนี้เริ่มแล้วมีคนมาเล่นก็มากมายแล้วครับวันนี้วันที่ 12 เมษายนน้ำใสสะอาดครับน้ำใสสะอาด ถนนสายน้ำอุบลราชธานีครับดอกไม้ ซุ้มดอกไม้สวยๆ วันนี้วันที่ 12 เมษายนนะครับ ยังเหลืออีก 3 วันครับ 13 14 15 ก็ใครยังไม่มาก็มาเที่ยว ทุกปีเทศบาลนครอุบลจัดให้ครับ ถนนสายน้ำอุบลราชธานี ถนน ดอกไม้และสายน้ำเทศบาลนครอุบลครับ ถนนดอกไม้และสายน้ำ เทศบาลนครอุบล